สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มทำตัวไม่ถูกรีบโทรบอกที่บ้านผมถูกรางวัลที่หนึ่งออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยมีผลการออกรางวัลดังนี้รางวัลที่หนึ่งรางวัลละหกล้านบาทออกเลขเก้าสี่สี่ สามศูนย์แปดรางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลละ สี่พัน บาทออกเลขเก้าสี่สองและศูนย์หกหนึ่งรางวัลเลขท้ายสามตัวรางวัลละ สี่พัน บาทออกเลขห้าศูนย์เก้าและสี่แปดห้ารางวัลเลขท้ายสองตัวรางวัลละ สองพัน บาทออกเลขสามศูนย์ล่าสุดพบคนถูกรางวัลที่หนึ่งโดย เฟซบุ๊ก Maitai MiNi ได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมได้ระบุข้อความว่ารางวัลที่หนึ่งจ้าแตกแตกพี่ที่ทำงานถูกรางวัลที่หนึ่งตื่นเต้นแทนอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความยินดีกับผู้ถูกรางวัลทุกท่านด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ